She calls out to the man on the street. Sir, can you help me?
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ ในรายการ Beyond the Secret กับดิฉันสิริพรรุ่งสว่าง และเช่นเคยค่ะ วิทยากรประจำรายการของเรา ท่านอาจารย์ศาสดาอริยไมตรีค่ะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สำหรับเนื้อหาสาระของวันนี้นะคะ ทางรายการขอนำเสนอหัวข้อเรื่อง จิตวิญญาณแห่งฟ้าค่ะ เป็นอย่างไรเราไปถามท่านอาจารย์กันดีกว่าค่ะ อาจารย์คะจิตวิญญาณแห่งฟ้าเป็นยังไงคะอาจารย์
เรากำลังให้ผู้ท่านผู้ชมหรือผู้นะรับชมทางบ้านเนี่ยเข้าใจเรื่องว่าการที่เราจะใช้ประโยชน์
ค่ะ
ของโลกเราเนี่ยนะฮะ
พลังจิต
เพื่อที่จะให้สมบูรณ์สุด
ค่ะ
เพราะเราได้ศึกษาความรู้กันมา มนุษย์เราเนี่ยพึ่งพาศาสนาเนี่ย ก็หวังว่าจะพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ความศักดิ์สิทธิ์หมายถึง แรงดันนะครับแรงดันของไฟฟ้าหรือเรียกว่าศักดาหรือเรียกว่า potential เนี่ย คือความศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
อะไรก็ตามที่สามารถขับเคลื่อนออกไปข้างหน้าได้นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
ความศักดิ์สิทธิ์จริงๆก็คือรหั
ค่ะ
สก็คือความคิดของมนุษย์ นะฮะไม่ว่าความพูดคำจา ถ้าเราพูดแล้วให้เสียงเราเนี่ยไปกระทบกับผู้ฟังและผู้ฟังเคลื่อนที่ได้ก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะแรงดันแรงดัน
เป็นแล้ว อืมค่ะ
แต่ตอนนี้มนุษย์เราเนี่ยไม่เคยศึกษาถึงด้านพลังแห่งความคิด
ค่ะ
พลังแห่งความคิดถ้าเราคิดแล้วสามารถทำให้สิ่งต่างๆนั้นน่ะขับเคลื่อนได้
อืม
ก็ถือว่าเรามีความศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เราเอาก้อนหินมาแล้วเราเพ่งให้มันเคลื่อนเนี่ยมันจะไม่ได้
ค่ะ อืม
แต่มนุษย์เราเนี่ยมันมีจิตวิญญาณนะในจิตวิญญาณของมนุษย์เนี่ยถ้าเราส่งความคิด ไปที่ตัวเขาที่สมองเขาใจเขา มันก็จะเกิดรับสัญญาณ
ค่ะ
มันทำให้เขาทำตามที่ความคิดเรา
อืม
เช่น สมมติคุณนกเดินไปเนี่ยที่ถนนเนี่ย
ค่ะ
สมมติคนเดินมาเนี่ยกำลังจะสวนกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คุณนกคิดว่าให้เขาหลบไปทางซ้าย เขาไม่หลบก็ไม่ได้
อืม ค่ะ
ถ้าคิดว่าให้หลบไปทางซ้ายแล้วมันหลบแสดงว่า คุณต้องมีอำนาจจิตละ มีพลังจิตที่ให้เขาหลบไปทางซ้าย
อืม
สมมติเดินมาเราบอกให้เขาหลบไปทางขวาแล้วเขาหลบทางขวานี่คือการนั่นแล้ว
อืม
อย่างสมมติเราขึ้นรถเมล์หรือรถบัสอะไรก็ตาม เรายืนอยู่แล้วเราคิดว่าขอให้เขาลุก แล้วเขาลุกแสดงว่าเรามีพลังจิต
อืมมีอำนาจเหนือกว่าเขาใช่ไหมอาจารย์
การมีอำนาจอยู่เหนือก็คือกลไกของไฟฟ้าในสมองเรา
ค่ะ
ปกติการวัดได้ของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็คือวัดว่าสมองเราเนี่ยมีไฟฟ้า10 วัตต์
อืม
10 วัตต์ที่หล่อเลี้ยงสมองเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับซึ่งเราใช้สมองเนี่ยประมาณ 7% ของมวลเซลล์ประสาทในสมองเรา
อืม กับการใช้ชีวิตแต่ละวันใช่ไหมอาจารย์
ครับทีนี้เนี่ยไอ้ 10% หรือ 7% เนี่ยที่ใช้กันอยู่เนี่ย บางคนเนี่ยก็ไปใช้หลายๆเรื่องเช่น
อืม
เป็นหนี้บัตรเครดิตเราก็ไปคิดเรื่องบัตรเครดิตเรื่องหนี้สิน
ค่ะ
เป็นหนี้นอกระบบเราไปคิดหนี้นอกระบบ บางทีไปคิดเรื่องครอบครัวลูกเต้าเราก็คิด เพราะฉะนั้นความคิดทำให้ไฟต้องแจกไฟออกไปกระจายทำให้เราพูดอะไรกับใครเนี่ยไฟเราอ่อน
กระจาย ค่ะ
หรือเราคิดอะไรเราก็ไม่สามารถทำให้คนเนี่ยขยับไปซ้ายขยับไปขวา
อืม
นั่นคือไฟเราอ่อน
ค่ะ
ตอนนี้การที่ให้ไฟเราแก่ คือเราต้องเราคิดเรื่องเดียวเราก็จะมีกำลัง
อืม
เพราะฉะนั้นการทำสมาธิก็มุ่งหวังที่จะฝึกฝนให้จิตหรือตัวไฟฟ้าเนี่ย
แน่วแน่แล้วค่ะ
รวมโฟกัสนะ
อืม
เป็นหนึ่งเดียว
ค่ะ
เหมือนกับไฟฉายเนี่ยถ้าฉายไปเนี่ยแสงกระจาย
ค่ะ
แต่ถ้าเราหมุนโฟกัสมันแสงจะเล็กแต่มันจะแรงแล้วยาว
ค่ะ อืม
แล้วไกลนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ได้เราก็จะมีความรู้สึกว่าเราใช้ศักยภาพของจิตเรานะครับตอนนี้
ค่ะ
มนุษย์ทุกวันเนี่ยมันต้องทำมาหากิน
อืม
เรื่องราวก็แยะเรื่องเพื่อนฝูงที่ทำงานที่บ้านเรื่องอะไรมันทำให้จิตของมนุษย์อ่อน
ค่ะ
เฮ้ยจิตมนุษย์อ่อนก็ไม่ได้ใช้พลังจิต ใช้ตามคำสั่งและเงื่อนไขทางระบบหรือแผนนะการในการวางงานของผู้บังคับบัญชา
ค่ะ
หรือนโยบายก็ต้องรวมสมองหลายๆสมองมาด้วยกัน
อืม
แล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อบันทึกออกมาเป็นนโยบายนะครับ
ค่ะ
แต่คนที่มีอำนาจเนี่ยก็คือคนที่มีไฟสมองแก่
อืม
แล้วก็พูดอะไรเนี่ยคนเชื่อแต่ตอนนี้เนี่ยคนธรรมดาเนี่ยก็ถูกตำแหน่งแต่งตั้ง
ค่ะ
ให้มีตำแหน่งสูงกว่าคนเลยก็ต้องเชื่อในตำแหน่งที่สูงกว่า
อืม
เพราะว่าไม่ทำตามก็มีบทลงโทษ
อืม
เพราะว่าเขามีอำนาจในฐานะของตำแหน่งของเขา
ค่ะ
ใช่ไหมครับ แต่ผิดกับพวกที่มีอำนาจจิตหรือพลังจิต พวกนี้เขาฝึกฝนมา เพื่อรวบรวมนะ ตัวไฟฟ้าหรือพลังแห่งไฟฟ้านี้ให้มันโฟกัส
อืม
ให้มันมีกำลัง
ค่ะ
นะอันนี้เรื่องของจิตใจมนุษย์ก่อน
อืม
ตอนนี้ถ้ามนุษย์เราเนี่ย สามารถเชื่อมต่อได้คือโครงสร้างร่างกายของมนุษย์เนี่ยมีไฟฟ้าที่แจกอยู่3ระบบคือที่ในสมองเราหรือไฮโปทาลามัส
ค่ะ
นะตัวนี้เป็นตัวแจก
อืม
ในสมองเรา แล้วเราก็มีที่ใจก็เป็นตัวแจก นะแล้วเราก็คือปมประสาทส่วนกลางอ่ะเขาเรียกว่า solar plexus
อืม
กับอีกปลายกระดูกสันหลังเราเรียกว่า somatic พวกนี้ก็จะมีไฟเป็นจุดๆในนี้ในสมองเราเนี่ยอาจจะมี10 วัตต์ที่กระจายเลี้ยงอยู่ในสมองถ้ามากเกินไปมันก็ทำให้เส้นประสาทแตกได้
อื
เขาจะเครียดมากหรือไฟแก่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
มันก็ทำให้แตก
อืม
อีกอันหนึ่งพอมาอยู่ที่ระดับใจมันต้องใช้พลังหัวใจ
ค่ะ
ที่การดูดอัดระเบิดคาย เพราะฉะนั้นแรงปั๊มของหัวใจเนี่ยมันจะทำให้ผลักดันเส้น เลือดเนี่ย หล่อเลี้ยงทั้งร่างกายเนี่ยยาวถึง8 ไมล์นะ
ค่ะ
นี่ระบบประสาทจะต้องอ่านตามเส้นเลือดทุกอย่าง
อืม
นะครับถ้าจิตอ่อนมันก็ไม่อ่านไฟอ่อน
ค่ะ
มันก็เกิดเหน็บชามั่งอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ตอนนี้อันนี้เนี่ยอาจจะมีถึงประมาณ40 วัตต์
อืม
40 วัตต์
ค่ะ
เพื่อระบบย่อยด้วยนะควบคุมทั้งระบบเลยตอนนี้อีก50 วัตต์เนี่ย
ค่ะ
ที่เหลือเนี่ย มันก็ไปหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อขาเขออะไรพวกนี้นะแล้วก็ระบบเพศ
อืมปลายกระดูกสันหลังใช่ไหมอาจารย์
นะครับ จะไปกระดูกสันหลังไป
ค่ะ
พวกนี้ก็อยู่ในโครงสร้างของมัน
อืม
ตอนนี้เนี่ยไฟเนี่ยในมนุษย์เรามันไม่รวม
อืม
แล้วที่ปลายกระดูกสันหลังเนี่ยจะเป็นประจุลบ แต่บนสมองก็จะมีประจุบวกอยู่บ้าง
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าสามารถให้มันรวมกันระหว่างบวกลบมันก็จะก่อให้เกิดพลัง
อืม
นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งเราเรียกว่าการปลุกกุณฑารินีสมัยของโยคะศาสตร์นะ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้ามันรวมกันมันก็จะใช้ไฟทั้งหมด100 วัตต์ได้
อืม
ตั้งแต่ปลายกระดูกสันหลังลงมาใน50 วัตต์
ค่ะ
ที่ระบบหัวใจนะฮะระบบโซลาร์เพล็กซัสอีก40 วัตต์แล้วที่สมองที่ไฮโปทาลามัสอีก10 วัตต์ รวมเป็น100 วัตต์ก็จะมีศักยภาพของความเป็นมนุษย์อย่างเต็มที่เลยนึกออกไหมครับ
แล้ว เราจะรวมกันยังไงอาจารย์
ตอนนี้มนุษย์เนี่ย ก็พยายามฝึกฝนไง
อืม
ก็เรียนศึกษาค้นหาตามโยคะศาสตร์โยคะก็คือผู้ที่ค้นพบตัวเองเช่นฤาษีโยคี
ค่ะ
ที่ค้นพบว่ามีปุ่มประสาทที่ไหนบ้าง
ค่ะ
หรือมีต่อมไร้ท่อที่ใด อาจจะเรียกสิ่งนั้นว่าจักร
อืม
จักรก็คือการหมุน การหมุนของพลังงานที่อยู่ในและต่อมไร้ท่อเมื่อหมุนมากมันก็จะหลั่งฮอร์โมนออกมาเมื่อหลั่งฮอร์โมนออกมาฮอร์โมนก็จะเลี้ยงอวัยวะส่วนนั้นแล้วก็ส่งสารสื่อประสาทขึ้นไปหล่อเลี้ยงทั้งร่างกายและทั้งระบบนะครับตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
เมื่อเป็นอย่างนี้โยคีก็ประสบความสำเร็จทีละจุดทีละจุด โยคีเองก็ไม่ใช้ไฟเพราะว่าโยคีสมัยนั้นน่ะ ก็ไม่มีเรื่องเครดิตนะไม่มีบัตรเครดิตต้องใช้
อืม ค่ะ
ไม่มีค่าน้ำค่าไฟไม่มีลูกต้องเลี้ยงไม่ต้องอะไรมาก
ค่ะ
คนไหนบำเพ็ญบารมีก็มีคนมาให้กินให้ใช้
อืม
ก็เลยการที่ว่าตัวเองก็สบายใจขึ้น
ค่ะ
ไม่ต้องดิ้นรนหาอะไรไฟก็เลยเต็มๆตอนนี้บางคนที่ไฟอ่อนก็มาขอพรโยคี
อืม
ตอนนี้พรโยคีก็คือโยคีช่วยคิดแทน
อืม
บางคนบอกขอให้พรให้รวย
ค่ะ
โยคีก็จะส่งความคิดนะครับไปที่ฟ้าแล้วก็ขอให้เธอรวยนึกออกไหมครับ
ค่ะ
ก็คือเอาความฝันของบุคคลที่ขอไปปลูกบนแผ่นฟ้า
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเปลือกปลูกมวลสารเราจะปลูกในดินเช่นถั่ว พืชพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันปลูกลงไปมันก็ดันขึ้นมา
ค่ะ
แต่การปลูกเนี่ยต้องแข็งกว่านะ
ลงใช่ไหมอาจารย์ถ้าเกิดปลูกข้างบน
เอาถั่วไปปลูกกับดินเนี่ยถั่วแข็งกว่าใช่ไหม
ค่ะ
มันจะงอก
อื
แต่ถ้าเอาถั่วไปปลูกในคอนกรีตมันไม่งอก
ค่ะ
เพราะคอนกรีตแข็งกว่าถั่ว เช่นเดียวกับมนุษย์ที่ขอ ความคิดของตัวเองไฟอ่อนกว่าความเข้มความควบแน่นของสนามแม่เหล็ก
ค่ะ
ฝันยังไงคิดยังไงก็ไม่เข้าไป
อืม
เมื่อไม่เข้าไป <coughs> มันก็ไม่บันทึก
อืม
มันก็บันทึกกับเปลือกไว้ว่า ตอนนี้โยคีเนี่ยไฟแก่
ค่ะ
ก็สามารถเจาะทะลุสนาม
แม่เหล็ก
แม่เหล็กเข้าไปสู่ความควบแน่นก็คือเอาความฝันของคนนั้นไปปลูก
ค่ะ
บนแผ่นฟ้าเมื่อปลูกบนแผ่นฟ้าสมัยนี้เรียกว่าโปรแกรม
อืม
สมัยก่อนคือเรียกว่า ประทานพรนะ
ค่ะ
มันก็จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นมา ตอนนี้ วิถีชีวิตมนุษย์ต้องเป็นไปตามลิขิต การกระทำอยู่ที่คนความสำเร็จอยู่ที่ฟ้าความสำเร็จอยู่ที่ฟ้าคือฟ้ามีโปรแกรมให้
อืม
ชีวิตคุณก็ทำอะไรก็เป็นไปตามโปรแกรมนั้นก็จะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
เช่นสมมติคุณจะขายขนม แล้วถ้าฟ้าไม่มีโปรแกรมคุณขายขนมคุณก็เจ๊ง แต่ถ้าเผื่อในโปรแกรมคุณเคยชอบข้าวมันไก่แล้วคุณไปขายข้าวมันไก่คุณก็จะประสบสำเร็จ ในการขายข้าวมันไก่
ค่ะ
บางคนทำอะไรก็ตามทำงานหวังจะเป็นแพทย์ความฝันเขาอยากเป็นแพทย์ความฝันก็ถูกปลูกได้ก็จะไปได้
อืม
ทีนี้ทำไมความฝันของคนหนุ่มคนสาวหรือคนเด็กเนี่ยที่ฝันมันจะเกิดผลเพราะเขาไม่มีภาระหนี้สิน
อืม
ไฟเขาก็ยังแก่กว่าคนอื่น
ค่ะ
เขาไม่ต้องมีความรับผิดชอบความฝันของเด็กจึงเป็นจริงได้
ค่ะ
เนื่องจากไฟมันเต็มๆไม่ได้ถูกใช้นึกออกไหมฮะตอนนี้
ค่ะ
<coughs> มันก็เข้ามาสู่เรื่องของกลไกแห่งฟ้า
อืม
กลไกของฟ้าเนี่ย อะไรที่อินพุตก็จะเอามา
ค่ะ
อะไรที่กดลงมันจะดันขึ้น
อืม
อะไรที่โยนขึ้นมันจะตกลง
ค่ะ
ทำไมมันเป็นอย่างนั้น ดินที่เราเห็นเนี่ยเราก็มองแค่ดินหินที่เราเห็นก็มองแค่หิน แต่ในดินในหินเนี่ยมีสนามแม่เหล็กอยู่ในนั้น
อืม
ในสนามแม่เหล็กนั้นเราเรียกว่าประจุไฟฟ้า
ค่ะแล้วข้างบนกับข้างล่างต่างกันยังไงอาจารย์
ข้างบนก็คือหมายความว่าเป็นเรื่องของความคิด
อืม
ความคิดเราสื่อไปที่บนฟ้า เราก็สามารถถ้าเกิดเราเจาะได้เราก็สามารถสื่อเข้าไปถึงจิตวิญญาณของฟ้า
อืม
ถ้าเราสื่อเข้าไปในจิตวิญญาณของฟ้าจิตวิญญาณของฟ้ารับรู้ฟ้าก็จะดลบันดาลให้เกิดขึ้น
ค่ะ
การดลบันดาลของฟ้าคือดลบันดาลให้เกิดสติปัญญา ให้เกิดไอเดีย ให้เกิดความคิดที่จะเป็นโปรแกรม
ค่ะ
ความคิดเราคือโปรแกรม เพราะฉะนั้นความคิดเราก็คือเป็นวิญญาณ แต่เวลาเราพูดออกไปเนี่ยมันเป็นแรงดันจึงเรียกว่าจิต
อืม ค่ะ
แต่ ความคิดเรามันเป็นโปรแกรมที่เป็นแรงรับ
ค่ะ
ดึงเข้ามาความคิดความฝันดึงเข้ามาแล้วก็ถ่ายออกไปทางเสียงเสียงจะออกไปเสมอไม่ใช่เราดึงเสียงเข้ามา
อืม
เราจะต้องผลักเสียงออกไป นี่คือกลไกของมันนะ
ค่ะ
เพราะนี้จิตวิญญาณของฟ้าเนี่ยมีความเป็นอัจฉริยะมากเช่น ไม่ว่าคุณคิดอะไรมันถูกบันทึกไว้หมดในโลกใบนี้ ไม่ว่าตั้งแต่การสร้างมาเลยนะไม่ได้บันทึกเฉพาะมนุษย์นะ
ค่ะ
มันบันทึกแม้กระทั่งสัตว์
อืม
มันบันทึกทั้งทุกๆอย่าง จึงก่อให้เกิดสายพันธุ์ คุณเห็นสุนัขบางตัวนิสัยต่างกันกับอีกพันธุ์หนึ่ง
ค่ะ
ก็คือพันธุ์นี้มันเป็นอย่างนี้มันก็บันทึกพันธุ์นี้มันเป็นอย่างนี้มันก็บันทึกพอแม่มันบันทึกมันออกลูกมาลูกมันก็บันทึกตามแม่มันอีก
อืม
มันจะเกิดสายพันธุ์สายพันธุ์คือโปรแกรมของชีวิตแต่ละชีวิตที่ก่อให้เกิดสายพันธุ์ บางอันแยกเหล่าเพราะมันคิดผิดเพศมัน
อืม ค่ะ
คิดผิดปกติมันก็แยกเหล่าไป
ที่เขาเรียกว่ากลายพันธุ์ใช่ไหมอาจารย์
กลายพันธุ์
อืม
เพราะฉะนั้นนี่แหละเราเมื่อเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้ เราก็จะใช้ประโยชน์เป็น
ค่ะ
ประโยชน์เป็นเช่น ผมอยากได้อะไร ผมก็สามารถที่จะส่งความคิดของผมไปแล้วให้มันสร้างสรรค์ข้างบนนั้นเขาเรียก processing คือไปสร้างระบบของมัน
อืม เป็นบวกด้วยใช่ไหมอาจารย์
แล้วมันก็ส่งเข้ามา มันเป็นบวกอยู่แล้วล่ะข้างบนน่ะข้างล่างมันเป็นลบ
ค่ะ
ถ้าดินเนี่ยวัตถุธาตุข้างล่างเป็นลบข้างบนเป็นบวก
อืม ค่ะ
อย่างเมื่ออย่างบางคนเนี่ยมองว่าต่อไปน้ำจะท่วม
อืม
มันไม่เป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะ
มนุษย์ธรรมดาเนี่ยมนุษย์ธรรมดาลองฟังให้ดีนะครับ มองว่าความร้อนทำให้น้ำแข็งละลาย
อืม
ทำให้น้ำแข็งละลาย
ค่ะ
เมื่อน้ำแข็งละลายก็จะล้นทะเล น้ำทะเลก็จะขึ้นฝั่ง
อืม
ก็จะเกินพื้นที่ของที่ดินไป
ค่ะ
นี่คือความคิดของมนุษย์นะ
ค่ะแล้วน้ำจะท่วมใช่ไหม
น้ำจะท่วมเอาล่ะความคิดมนุษย์
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่จริงแล้วมนุษย์ไม่มีความรู้พอ
อืม
หมายความว่ายังไง ทุกวันนี้เนี่ยบนฟ้ามีเมฆใช่ไหม
ค่ะ
คุณเอาน้ำแข็งมาตั้งเนี่ยถามว่าไอ้น้ำแข็งจะลอยขึ้นหรือลอยลง
ลอยขึ้นค่ะ
มันก็ต้องลอยขึ้นฟ้าแม้แต่น้ำแข็งยังลอยขึ้นฟ้าเลย น้ำแข็งที่ลอยขึ้นฟ้าเนี่ยไอ้น้ำแข็งเนี่ยก็คือความร้อน
อืม
แล้วรู้ไหมฟ้าทำอะไรฟ้าก็อุ้มไว้ทั้งหมดเลย อุ้มความชื้นที่ประกอบด้วยความร้อนเนี่ยเอาไว้
ค่ะ
เป็นก้อนเมฆ ให้น้ำแข็งละลายเท่าไหร่ก็อุ้มเอาไว้ข้างบนแต่มนุษย์ไม่คิดข้างบนคิดแต่ว่าจะท่วมข้างล่าง
อืม
นี่เราก็จะมองได้โถความคิดของมนุษย์
ค่ะ
ต่อให้จบด็อกเตอร์ที่มันจำมาไม่มีความหมาย เฝ้าสำรวจวิทยาศาสตร์ก็คือมองจ้องสังเกตแต่สังเกตในสิ่งที่เป็นนามธรรมรูปธรรม
อืม
แต่ไม่ได้สังเกตกลไกแห่งนามธรรม
ค่ะ
อะไรก็ตามโลกใบนี้เนี่ยน้ำท่วมไม่ได้